กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน หนูเด็กหญิงพิมรพัฒน์ฝานแก้ว ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนำทางนำธรรม และสไตล์สบายพิมพิมรพัฒน์กับอาตมา Channel สตูดิโอค่ะ วันนี้ทางรายการมีเกร็ดข้อคิดดีๆ มาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ 9 เทคนิคช่วยให้นอนหลับสบาย 1. จัดระเบียบเวลานอน ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด คือนอนก่อน 4 ทุ่มและตื่น 6 โมงเช้า 2. นั่งสมาธิก่อนนอน การนั่งสมาธิก่อนนอนจะช่วยให้จิตใจสงบ 3. ใช้อุปกรณ์เสริม นำอุปกรณ์เสริมมาช่วยสร้างบรรยากาศ เช่นที่ปิดตา ปลั๊กอุดหู 4. ออกกำลังกายช่วงเย็น ออกกำลังกายในช่วงเวลาเย็นหรือก่อนเข้านอน 4-6 ชั่วโมง 5. ปรับอุณหภูมิห้อง ให้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 25 องศา และเปิดเครื่องปรับอากาศเพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจน 6. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว เช่น เครื่องดื่ม ชา กาแฟ เป็นต้น 7. ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนเข้านอน เช่น ดื่มน้ำอุ่นหรือนมอุ่น 8. ทานอาหารให้ถูกต้อง เมื่อรู้สึกหิวให้รับประทานผลไม้ และไม่ควรนอนขณะที่กำลังหิว หรืออิ่มมากจนเกินไป 9. ขอคำปรึกษาจากแพทย์ หากมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ ให้ขอคำปรึกษาจากแพทย์ เป็นเกร็ดข้อคิดดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางรายการนำทางนำธรรม และสไตล์สบายพิมพิมรพัฒน์กับอาตมา Channel สตูดิโอต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติรับชมและติชมรายการของเราเรื่อยมา ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้หนูเด็กหญิงพิมรพัฒน์ฝานแก้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเรามาเจอกันในโอกาสต่อไปนะคะ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ